สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เราเอารถ Hino Series เจ็ดร้อย สิบสอง ล้อ กระบะพื้นเรียบท้ายลาดมานำเสนอค่ะ กระบะคันนี้เป็นกระบะพื้นเรียบท้ายลาด ติดตั้งไฮดรอลิกตรงทางขึ้นลง ช่วงกระบะยาว หก เมตร สามสิบห้า เซนติเมตร ปูพื้นไม้พร้อมใช้งานค่ะ ตรงทางขึ้นลง เราติดตั้งไฮดรอลิก จะพับเก็บหรือกางใช้งานทำได้ง่ายมากๆ เพียงกดปุ่มขึ้นหรือลง ส่วนอุปกรณ์ภายในคอนโซล ต่อไฟครบระบบพร้อมใช้งาน เบาะคนขับเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าด้วยค่ะ รถสวยพร้อมใช้งานมากๆเลยค่ะ จะซื้อเงินสดก็ดี หรือซื้อเงินผ่อนเราก็มีไฟแนนซ์ให้บริการลูกค้าทุกท่านนะคะ มาที่เดียวจบได้รถสวยไปใช้งาน ขนเงินขนทองเข้าบ้านกันเลย ถ้าสนใจติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม เก้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย